ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับร่วมกับจังหวัดพะเยา เราได้จัดงานเราเรียกว่างานมหกรรมการเกษตรนะครับ ซึ่ง ในวันนี้เรามีนอกจากการแสดงผลงาน ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ยังมีการเชิญเชิญพี่น้องมาเที่ยวจังหวัดพะเยานะครับซึ่งมหกรรมในวันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงวันที่สามนะครับ มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวัตถุประสงค์สำคัญก็คือส่งเสริมนะครับในเรื่องของอาชีพของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดพะเยานะครับตลอดตลอดจนถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพะเยาซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับตลอดจนถึงภาคเอกชนที่ร่วมกันจัดงานครั้งนี้นะครับ ซึ่งงานครั้งนี้นะครับสิบวันสิบคืนเนี่ยครับนอกจากการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วเรายังส่งเสริมให้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับมีความสุขกับการมีรายได้นะครับแล้วก็ได้เที่ยวชมสิ่งดีนะครับต้อนรับฤดูหนาวปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในตอนนี้
ท่านท่านมีความมุ่งหวังยังไงบ้างครับกับการจัดงานครั้งนี้แล้วในส่วนของจะจะพัฒนาเมืองพะเยาครับท่าน
คือจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายของรัฐบาลนะครับซึ่งผมก็ได้รับแนวทางในการทำงานของจากรัฐบาลโดยการนำของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านต้องการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและคนไทยทั้งแผ่นดินนะครับคนฐานรากถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในการที่ยกระดับชีวิตคนฐานรากให้ดีขึ้นนะครับนั้นเกษตรกรนะครับคนไทยทั้งแผ่นดินที่เป็นเกษตรกรต้องยกระดับนะครับโดยท่าน นำแนวทางในการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรขณะเดียวกันพี่น้องภาคการท่องเที่ยวนะครับพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรมันก็เป็นของควบคู่กันนะครับโดยเฉพาะจังหวัดพะเยาเรามีสิ่งดีๆเยอะนะครับภาคการท่องเที่ยวภาคการเกษตรที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดพะเยาดังนั้นวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีของคนพะเยาที่เราจะประกาศให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าบ้านเราก็มีของดีเรามีเพชรเม็ดงามในกวานพะเยาเรามีข้าวหอมมะลิที่เคยโด่งดังที่สุดในโลกมาแล้วเคยได้รับรางวัลการประกวดนะครับเป็นที่หนึ่งของโลกอยู่แล้วของประเทศไทยอยู่แล้วดังนั้นหลายสิ่งหลายอย่างของดีเมืองพะเยาเราต้องนำเสนอให้กับแขกบ้านแขกเมืองเราได้เห็นนะครับก็เป็นนิมิตนิมิตหมายของคนพะเยาที่เราจะยกคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวพะเยาให้อยู่ดีกินดีขึ้นนะครับตามวัตถุประสงค์ที่ผมวางไว้นะครับ
เป็นอีกกรมนะครับที่อยู่กับ พี่น้องประชาชนก็คือชาวบ้าน แล้วก็ติดดินนั่นคือกรมพัฒนาที่ดินวันนี้ก็มาออกบูธ ร่วมในงานใหญ่งานนี้นะครับที่จังหวัดพะเยา สิ่งนี้ที่ท่านเอามาให้พี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ ส่วนตรงนี้นะครับโดยรับผิดชอบของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
ยังเอียงให้กล้องเห็นดูด้วยครับอ่า
เป็นคุ้ม สำหรับการสอนอาชีพนะครับเป็นการทำเวิร์กช็อป เฮือนเกษตรชวนฮูยะม่วนใจสร้างอาชีพนะครับเป็นการนำหลักสูตรของกรมต่างๆสิบเจ็ดกรมนะครับมาสร้างหลักสูตรทั้งหมดยี่สิบเก้าหลักสูตรนะครับในแต่ละวัน
อืม
โหสวยเลย
เริ่มแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมถึงวันที่สองมกราคมนะครับทุกๆวันเราจะมีการสอนโดยวิทยากรที่มีความสามารถนะครับจะทำให้ เกษตรกรที่ลงทะเบียนเข้ามาอบรมหรือเกษตรกรที่เข้ามาเที่ยวงานนะครับได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือปฏิบัตินะครับแล้วก็จะสามารถนำผลจากการลงมือทำในแต่ละวันเนี่ยนำกลับไป ที่บ้านได้นะครับเป็นการนำผลผลิตหลายๆหลักสูตรนะครับเป็นการนำผลผลิตแล้วก็
นมไข่ครับ
เอามาแปรรูปเพื่อให้เกิดการสร้างมูลค่านะครับเป็นการสร้างอาชีพ
นมไข่
ที่สำคัญคือเพิ่มรายได้นะครับ
อ่าต่อไปจะเป็นหน้าที่ของ
ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงเกษตรเราให้ความสำคัญ
นักเรียนแล้วนะครับผม อ่ามาดูว่า
ต่อการ
จะรังสรรค์
พัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นครับ
เมนูลาเต้อาร์ตได้ขนาด
เรียนตรงเรียนรัดเลย
ครับ
<laughs>
วิทยากรของเราเนี่ยมีความสามารถนะครับ
ขออนุญาตชิมนะครับ
ทุกๆวันเนี่ย
อ่าท่านท่านเลขาชิม
แต่ละหน่วยงานก็จะส่งวิทยากรที่เก่งๆนะครับ
ท่านเลขาชิมครับ สาม
มาสอนอาชีพ
ท่านเลขาบอกคนนี้นอนไม่หลับแน่นอนแล้วคืนนี้
ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยเป็นที่สนใจของสังคมเวลานี้นะครับหลายๆอาชีพสามารถไปสร้างรายได้แล้วก็ทำให้ครอบครัวเรามีรายได้ที่มั่นคงมากขึ้นครับ
อืมครับครับ อ่า ดินสร้างโลก
ครับดินช่วยในการสร้างโลกนะครับดินดีน้ำดีเนี่ยทุกชีวิตก็จะมีความสุขครับ
<laughs> ทุกวันมีแต่เรื่องดีๆ
ก็จะ ทำลาเต้อาร์ตกันนะครับถ้าแยกได้มันจะม่วนนะครับ
ในงานนี้นะฮะ วันนี้เรื่องดีที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนคือเรื่องอะไรครับผอ.ครับ
ย่าแจกกันนี่ แล้วก็เอ่อจะเนี้ย
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด
ฮือลูกฮือหลานนี่นะ
สามหลักสูตร
โชว์ฝีมือเก่าๆนะครับผม
สามหลักสูตรในช่วงเช้ามีอยู่ด้วยกัน สาม รอบนะคะช่วงเช้าในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของกาแฟ
ครับ อ่า
ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการคั่วแล้วก็ชงกาแฟ รสชาติต่างๆเนี่ยมาสอนให้กับผู้ที่สนใจ ก็มีการสมัครทางออนไลน์มานะคะ ผู้สนใจก็จะมานั่งเรียนได้ความรู้ได้เทคนิคพิเศษ แล้วก็กลับไป สร้างเป็นอาชีพได้ค่ะ
เนาะ
ธีมของเราก็คือ คิดออกทำได้ขายดีมีเงินค่ะ
ดินสร้างสรรค์ทุกชีวิต
ให้ได้ดี
ให้ได้ดี
และนั่นก็คือ
ใครอยากใครอยากทำเห็นครับ
กรมพัฒนาที่ดิ
กรมพัฒนาที่ดิน
ใครอยากร้องพี่เขาอยากร้องเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
น
สวัสดีครับหมอดินครับ อ่าวันนี้เรามาทบทวน การจัดการดินเราใหม่ว่าทำไมชีวิตเราถึงไม่ดีทำไมผลผลิตเราถึงไม่ดี เราบอกทุกคนนะว่า ร่างกายคนเราในกระเพาะอาหารมีจุลินทรีย์ในการกินอะไรเข้าไปมันย่อยอาหารให้เรางั้นต้นไม้จุลินทรีย์ ก็ใช้ขบวนการเดียวกันมันจะย่อยอาหารจากที่เราใส่เข้าไป จุลินทรีย์ก็ย่อยอาหารให้ต้นไม้ต้นไม้ก็กินอาหารเข้าไปงั้นอาหารของจุลินอาหารของต้นไม้น่ะเหมือนอาหารคนคนต้องการห้าหมู่จุลินทรีย์ก็ต้องการอย่างนั้นเพราะว่าในขบวนการสร้างเซลล์ มันใช้ขบวนการเดียวกันก็คือสารอาหารเข้าไปแล้วค่อยๆเติมเติมเติม ขยายเซลล์ ขยายเซลล์งั้น เซลล์ที่ขยายออกมามันใช้อาหารอาหารเหมือนคนทุกอย่างต้นไม้เหมือนกัน ไม่มีหมอใดจะดีเท่าหมอดิน
หมอดีคือหมอดิน ทุกท่านได้ยินหมอดินหมอดี ช่วยเกษตรกรไปทุกทุกที่นี่คือหมอดีคือหมอดินโอ้โหชอมจินมาดูหมอดินทั่วไทยดาดาดา
ดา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 
ในวงการ กุ้ง นะครับ วันนี้ก็มีกระแสข่าวว่า กุ้งกุลาดำ เมื่อก่อนเป็นกุ้งกุลากุลาละโวยนะฮะ <laughs> หายไปตอนนี้ กลับมาแล้ว นี่เป็นหนึ่งในผู้เลี้ยงและผู้แปรรูป เขากลับมาได้ยังไงครับ
ครับขอบคุณครับพี่คำรณพอดีผมมาจากทางภูเก็ตนะครับนะวันนี้เราเอากุ้งกระดำมาร่วมงานกับทางกรมประมง นะที่งานริมกวานวันนี้กุ้งกระดำไทยมีโอกาสกลับมาแล้วครับแต่กลับมาในในตลาดพิเศษนะ วันนี้กุ้งเราเนี่ยผลิตกุ้งทะเลนะผลิต สามแสนกว่าตัน กุ้งกระดำบ้านเราเนี่ยได้ สองหมื่น กว่าแล้วกลับมาแล้วแต่อยู่ในตลาดพิเศษนะผมเทียบเหมือนเขาคือไก่บ้าน นะที่เลี้ยงนานหน่อยแต่มี character รสชาติถูก ถูกใจนะคนที่คอกินกุ้งอะนะรสสัมผัสเวลาทำแช่ปลาเนื้อเด้งรสหวานนั่นคือกุ้งกระดำเนี่ยเหมือนไก่บ้านกุ้งขาวบ้านเราที่เลี้ยงเยอะๆตอนนี้ก็เหมือนไก่เนื้อ โตเร็วผลผลิตเยอะนะวันนี้คือผมทำเรื่องคลัสเตอร์กุ้งกระดำไทยกันอยู่ด้วยแล้วก็วางแผนว่าเราค่อยๆโตนะกลับมาครั้งนี้จะพลาดเหมือนเดิมไม่ได้ จะเป็นกุลาแล้วโว้ยไม่ได้ <laughs> กุลากินโฉนดไม่ได้วันนี้เราก็อยากให้สมาชิกเนี่ย ทำร่วมกับตลาด นะเราร่วมมือกันเป็นคลัสเตอร์ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเลยนะนะเรามี packing house ที่ส่งไปประเทศจีนเรามีห้องเย็นที่ทำกุ้งต้มสีแดงสวยมากนะไปออสเตรเลียไปญี่ปุ่นไปจีนวันนี้เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำตลาดใหม่ นะให้กลับมาเนี่ย ทวงแชมป์แต่ไม่ได้ทวงแชมป์ด้วย
อ่า
ด้วยปริมาณ ทวงแชมป์ด้วยคุณภาพและมีตลาดที่ทำให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้
อ่า
นะไม่มีโอกาสที่จะขาดทุนเหมือนเดิม
อืม
นะแล้วจุดแข็งวันนี้นะขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณผู้ประกอบการแฮชเชอรี่ทำพ่อแม่พันธุ์คุณภาพมา
อืม
นะวันนี้เรามีสายพันธุ์ของ ซี พี เอฟ นะครับ
โอ้
ลายทองนะแบ็กเจน
อ่า
นะอยู่ทางใต้สงขลานะครับ เรามีโมนานะอยู่ที่สงขลานะครับ เรามีกุ้งสายพันธุ์สวทชอยู่ที่ชัยยา
อ่า
นะเรามีสตูลน้ำลึกที่พัฒนาอ่าตรวจเชื้อจากกรมประมงผ่านหมด อันเนี้ยกลับมาพร้อมพ่อแม่พันธุ์ที่ดีขึ้น
ครับ อืม
แต่ก่อนเราพลาดเราลงแน่น
อ่า
ใช้พ่อแม่พันธุ์จากทะเล
ครับ
จับแล้วมาไม่พอ แล้วเราก็เลยล่มสลายไปจนเกือบสูญพันธุ์เลยนะพี่คำรณ
อ่า เมื่อก่อนเลี้ยงกันแบบตะกะตะกรามนะ
ใช่วันนี้เรากลับมาเราไม่โลภแล้ว
นุ่มนวล
เราเราเราเป็นผู้เลี้ยงที่เรารู้แล้วว่า
เออ
เราเคยล้มด้วยสาเหตุอะไร
เนาะ
นะวันนี้เลยกลับมา
อ่า
ด้วยด้วยจุดแข็งของกุ้งกุลาดำที่แท้จริงครับ
อ่า อ่าทีนี้ถามนิดนึงอ่าถ้าถ้าเปรียบเทียบระหว่างอ่าขาววานาไม้
ครับ
นะกับกุลาดำต้นทุนเป็นไง ต้นทุนการเลี้ยง
อ่าวันนี้กุ้งขาวเวนาไมนะครับเป็นกุ้งพัฒนาสายพันธุ์ บ้านเราเนี่ยโตเร็วที่สุดในโลกด้วยอาจจะเลี้ยง หกสิบ วันเนี่ย สามสี่สิบตัวโล แต่ก็คือจะเลี้ยงด้วยต้นทุนที่สูงกว่านะครับแต่ระยะเวลาจะเร็วกว่านะฉะนั้นพื้นฐานกุ้งกระดำเนี่ยจะโตช้ากว่าประมาณ สอง เดือน นั้นก็ต้องทำไซส์ใหญ่นะแต่เราลงบางกว่า
อืม
การกินอาหารการใช้พลังงานออกซิเจนก็จะน้อยกว่า
อืม
นั้นเทียบกันแล้วก็คือถ้ากุ้งขาวเขาเลี้ยง สอง เดือน กุ้งกระดำก็คือ สี่ เดือน แต่เราต้องทำไซส์ใหญ่
อืม
ตอนนี้คือตลาดคือเป็นตัวใหญ่จะทำกำไรได้เยอะ
อืม
มีราคาที่ดีนะครับ ตัวเล็กก็ต้องทำแปรรูปนะที่ด้านหลังเนี้ยตัวเล็กเรามาทำแปรรูป
อ่า
พร้อมรับประทานที่พี่ทานเมื่อกี้
อ่า
บาร์บีคิวหมาล่าพี่ทานได้ทั้งตัวเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่อร่อย
เราตัดกีแล้วทานได้ทั้งเปลือกเลยเปลือกเขาจะหอมเหมือนปลาหมึก
อ่าต้นต้นทุนก็จะพอกันเนาะ
ถ้า สี่ เดือนกับ สอง เดือนต้นทุนก็จะพอกัน
อ่า
เผลอๆกุ้งกระดำช่วงปลายถ้าเลี้ยง ห้าถึงหก เดือนจะสูงกว่ากุ้งขาวด้วยซ้ำ
เอา
แต่เราไปขายที่ไซส์ใหญ่จะราคาดีกว่ากุ้งขาว
อืม
ห้าสิบถึงร้อย บาทต่อกิโลครับ
เหรอ
ใช่ครับ
อ่า
ต้องทำไซส์ใหญ่ครับ
ได้
แล้วหาตลาดพิเศษของเขา
ครับ
ที่แสดงออกถึงรสชาติถึงเนื้อสัมผัสนี่แหละครับ จะได้จะได้คุณค่าแล้วตลาดจะไปด้วยกันได้ครับ
อ่านี่คือการว่ายน้ำถอยหลังกลับมา <laughs> เพราะกุ้งมันถอยหลังอยู่แล้วของกุ้งกุลาดำนะครับ ส่วนจะถอยหลังมาช้าหรือเร็วแค่ไหนก็ต้องติดตาม ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
กุ้งกุลาดำ
กลับมาแล้วโว้ย อันนี้ก็มาในในรสนิยมของคนรุ่นใหม่นะ
ครับผม
มีหมาล่า
เดินทานได้ครับมีทั้งแกะเปลือกครับ
อ่า
ฝนหลวง
ห่วงหาประชาชน
นี่คือ
ผลงานการวิจัย
ที่จะทำให้ประเทศไทย
มีฝน
นี่อะไร
อุปกรณ์ตรวจสภาพอากาศ
เหล่านี้ล้วน
เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็น
หนังที่มีสาระต่อคนทั้งโลกคือ
หนังฝนหลวง
น่าดูไหมคะ
น่าดูมากเลย
ตอนนั้นในปีพศสองห้าสี่สอง ประเทศไทยเกิดวิกฤตแล้งจัด พระเจ้าอยู่หัวทราบข่าว ทรงมีรับสั่งให้จัดทีมฝนหลวงพิเศษขึ้นเป็นการด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
เพิ่งแห่นางแมวมา ประเดี๋ยวฝนมันก็ ตก
ท่านทรงมีรับสั่งกับพวกเราในตอนนั้นว่า เมฆทุกก้อนที่ผ่านเมืองไทยต้องทำให้เป็นฝนให้หมด ตอนนั้นเราใช้สนามบินที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นฐานปฏิบัติการ โดยที่พระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามการทำฝนหลวงอย่างใกล้ชิดด้วยพระองค์เอง
เออบุญพ่อพ่อเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมาแล้วเครื่องบินเจ้าอยู่หัวมาแล้วพวกเรามีความหวังแล้วเว้ย
หนังฝนหลวงเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ สนุกจังเลย สนุกไม่สนุกอย่างเดียวได้สาระด้วย
ใช่ครับ
ได้ประโยชน์กับคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
นี่ โรงหนังชื่ออะไรนะฮะ
ฝนหลวงเธียเตอร์ครับ
ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง